เพื่อนๆ วันนี้มาตลาดมาหาซื้อกุ้งไปทานนะ อันนี้จะเป็นกุ้งลายขาว ลายขาวนะครับนะ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณโล 150 อันนี้จะเป็นลายขาว แต่บ๊วยจะอยู่ประมาณ 200 บ๊วยเนี่ยจะอยู่ประมาณ 200 ไซส์นี้นะ แต่ที่ว่านี่ที่สุดก็คือตัวนี้แหละครับ ไอ้ลายแดงนี่ครับ อันนี้โลประมาณ 800 นะ เดี๋ยวหาซื้อดูไปก่อนนะ ซื้อกองเล็กๆ เราไม่ซื้อกองใหญ่นะครับนะ ซื้อกองประมาณนี้ นี่ก็โลอยู่ประมาณ 800 อันนี้ก็จะเป็นลายขาว ลายขาวนี่ก็อยู่ประมาณ 250 นะ ไซส์เนี่ยเดี๋ยวจะมาเลือกซื้อไปก่อน ซื้อไปทำกับข้าวนะครับนะ ก็มีเยอะครับ มีเยอะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่โลประมาณ อันนี้ก็จะเป็นลายขาวเบอร์ 3 นะ ลายขาวเบอร์ 3 ก็จะตัวเล็กมานิดนึง ลายขาวเบอร์ 3 ก็จะตัวเล็กมานิดนึงนะครับ อันนี้เบอร์ 4 ก็จะเป็นแบบว่ามันจะช้ำๆนิดหน่อย เวลาเลือกเราต้องรู้จักเลือกนะครับ เห็นไหม เบอร์ 4 นี่เบอร์ 4 ลายขาวเบอร์ 4 เนี่ยมันจะแบบ มันจะเป็นเละๆนิดนึง เละๆนิดนึงนะครับ แต่เบอร์ 3 นี่มันจะผิวมันจะดีมากนะครับ แต่ถ้าสำหรับไอ้ลายแดงนี่ ลายแดงนี่ก็จะอยู่โลประมาณ 800 ครับ 800 นะ เดี๋ยวจะมาเลือกซื้อก่อน เลือกให้เป็นนะครับนะ เลือกให้เป็น เลือกให้เป็น วันนี้มาตลาดกุ้ง มาตลาดกุ้ง โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ จวดๆ